พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็จะพาพี่น้องทุกท่าน นะครับมาสร้างไม้ bonsai ไปด้วยกันที่เห็นอยู่เบื้องหน้า นะครับมันคือเจ้าต้นโมก ตอใหญ่ๆนะครับที่ผมได้ตัดเขียงเข้าไว้ ผ่านไป น่าจะสักประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้แล้ว นะครับเขาก็ให้กิ่งให้ เต้าตาเต้ากิ่งมา สี่ถึงห้ากิ่งด้วยกันแล้วก็ ตาอื่นๆแตกออกมาแต่ว่ามันไม่ตรงตำแหน่ง นะครับตามที่ผมต้องการอันนี้ เป็นด้านหลังของไม้นะครับที่ผม หันมา ด้านหน้าของไม้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามทางนู้น นะครับนี่ก็คือ เป็นกิ่งกิ่งหนึ่งนะครับที่ผมตั้งใจเลี้ยงเต้าไว้ นะครับอันนี้เป็นกิ่งสอง นะครับอันนี้เป็นกิ่งหลังกิ่งสาม ทิศทางค่อนมาทางนี้ นะครับ กิ่งหน้ากิ่งสี่ จะเป็นกิ่งนี้ นะครับ แล้วด้านบน มันก็มีจุดนี้นะครับแตกออกมาสองกิ่งซ้อนๆกัน อันนี้ก็จะเป็น กิ่งหน้ากิ่งหกอะไรประมาณนี้ แต่กิ่งห้าหลังห้าเนี่ยมันไม่มีบริเวณนี้ครับ ที่ ตั้งใจไว้ว่าจะให้เขา มี กิ่งตาแตกตาออกมาปรากฏว่า มันไม่มีนะครับมันไม่มี ตาไม้อยู่บริเวณนี้เลยผมเฝ้าสังเกตมานานแล้ว นะครับมันไปแตกตรงอื่นนี่ <laughs> อยู่ในระดับต่ำ นะครับมีแตกตรงนี้ออกมา ซึ่งมันก็ไม่ตรงตำแหน่งตามที่ผมต้องการ นะครับ มันก็มีตาไม้แตกออกมาเยอะพอสมควร วันนี้ผมก็จะเลย จะลองดินะ ใช้คำว่าลองฝึกวิชา ติดตา ทาบตาไม้ดูซิว่า มันจะสำลิดผลหรือไม่ก็เนี่ยครับจะจะปาดเอาตาไม้พวกนี้ที่มันแตกออกมาเนี่ย นะครับมาติดมาทาบบริเวณแถวๆนี้ นะครับเพื่อว่า ให้มันเป็น กิ่งห้า นะครับกิ่งห้าหลัง ออกมาบริเวณนี้มันก็จะ เป็นการ ครบทิศทางของกิ่งที่ต้องการ เดี๋ยวต้องลองดูครับ ว่า มันจะ work หรือไม่เดี๋ยวขอลงมือทำแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม ครับผมนะฮะนี่ก็คือบริเวณ นะครับตาไม้นะครับที่ผมได้ใช้มีดกรีดตาเขาออกมา นี่อยู่นี่แล้วนะครับ ตาไม้อยู่ในมือผม นะครับตำแหน่งที่ผมจะนำมาทาบนะครับผมก็เปิดไว้แบบนี้นะครับเป็นลักษณะรูปวงรี นี่ครับ เปลือกเดิมเขาที่ผมปาดออกมา เดี๋ยวในลำดับต่อไปผมก็จะแต่งไอ้เจ้า ตาไม้นะครับ ที่ผมได้ นำมาเนี่ยนะครับ ให้มันพอดีกับแผล นะครับ แล้วก็ ทำการแปะทับลงไป นะครับผม หลังจากทำการ นะครับ นี่ ตาไม้ หนึ่งตา สองตา ตรงนี้นะครับ ที่ ทำการปาดออกไปแล้วก็มาทำการแปะ นะครับ ทาบ เป็นลักษณะ เป็นลูกดวงตา <laughs> ให้มันสมกับเป็นตาไม้หน่อยนะครับ ผมนำมาแปะไว้สองตาด้วยกัน นะครับ เพื่อว่า ให้เป็น จุดสำรองของตาไม้นะครับ ว่าตาใดตาหนึ่งอาจจะ ไม่ติดนะครับ แต่ในที่นี้ภาวนาสาธุ นะครับ ขอให้ติดทั้งสองตาเพื่อเป็นตัวเลือกกันแล้วกันนะครับสำหรับกิ่ง ห้าหลัง สำหรับตอโมกต้นนี้ นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปผมก็จะนำนะครับ วัสดุมาพันปิดทับตาไม้ตรงนี้ให้แนบสนิทลงไป อันนี้ผม นะครับให้ชมวิธีการที่ผมลองทำ นะครับ ใช่ว่าผมลองทำครั้งแรกเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันในลำดับต่อไปนะครับ พี่น้องทุกท่านว่า ผลลัพธ์นะครับที่ออกมามันจะเป็นเช่นไรกันครับผม มานะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พี่น้องทุกท่านสำหรับการ ติดตาไม้นะครับ วัสดุที่ผมนำมาพันปิดทับนี่ นะครับ ชั้นแรกนะครับ ผมพันด้วย เชือกปอฟาง นะครับ เพื่อว่าให้มันมีความ ความตึงนะครับ ความแข็งแรง เพื่อว่าให้ ตาไม้นะครับ พร้อมเปลือกเนี่ย มันแนบสนิทกันมากที่สุด นะครับ แล้วพอ มัดด้วยเชือกปอฟางเสร็จแน่นเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ผมก็พันทับด้วย ไอ้เจ้าซีล นะครับ ซีลม้วนๆเนี่ย ซีลที่ใช้สำหรับ การพัน กิ่งไม้เวลาเสียบหรือทาบอะไรประมาณนี้แหละฮะ ก็พันทับให้แน่น นะครับ ปิดตาไม้ ทั้งหมดเลย อารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับ ทำเป็นแวคคัมซีลเข้าไปในตัวนะครับ เป็นการควบแน่นตาไม้ไปในตัว เร่งให้เขาติดนะครับ ก็เป็นที่สังเกตนะครับว่า เปลือกผิว นะครับสำหรับตอโมกตอนนี้มันก็มีความหนาอยู่ที่ประมาณ สองมิลลิเมตรได้นะครับ ก็เป็นไม้ เปลือกค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรสำหรับ ไอ้เจ้าตอโมกตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ชัดนะครับ ว่าตอนนี้มันอายุกี่ปีแล้ว นะฮะ ก็จุดประสงค์นะครับที่ เอ่อผมทำกิ่งเต้าไว้เนี่ยนะครับ คือจุดประสงค์อยากจะทำเป็นทรงต้นแบบอ้วนๆสูงๆนะครับไม่ได้เป็นทรงต้นเอี้ยวอะไรประมาณนั้น นะครับอยากลองทำดูอยากลองสร้างดู นะครับว่า ต้นทุนนะครับโครงสร้างร่างเขา มีเป็นลักษณะตอ ตรงๆใหญ่ๆอยู่แล้ว นะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับในอนาคตว่า ผลลัพธ์นะครับในการติดตาแบบนี้ นะครับจะออกมาเป็นเช่นไร ก็มาลุ้นด้วยกันนะครับพี่น้องทุกท่านนะฮะท่านใดสร้าง ไม้ bonsai อยู่ก็นำเรื่องราวมาพูดคุยแบ่งปัน นะครับแชร์เรื่องราวการลงมือทำ ไม้ bonsai ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้อุกฤษขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้มีโอกาสอัปเดตให้รับชมในลำดับถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับผม